สวัสดีค่ะวันนี้ทิพย์มานำเสนอที่นาสวยๆนะคะ อีกหนึ่งแปลงในเขต อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นานะคะ เอ่ออยู่ในเขตตำบล เดิมบางอำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะคะ เกษตรกรขายไร่ละสามแสนห้านะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านชุมชนอยู่หน้าที่เลยนะคะ ด้านหน้าที่เป็นเอ่อเป็นถนนหินคุกนะคะ หน้าที่กว้างโดยประมาณ ตั้งแต่มุมเสาไฟฟ้าด้านโน้นนะคะ เรื่อยมาจนสุด เสาไฟฟ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ แปดสิบ เมตรและลึกลงไปนะคะ เกษตรกรทำนานะคะ ดินดี วิวเขานะคะ โอบล้อมด้วยวิวเขาบรรยากาศรอบๆสวยมากค่ะ ขายไร่ละสามแสนห้าฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนน สายหลักเส้นสามสี่ศูนย์โดยประมาณสามกิโลถึงหน้าแปลงนะคะ เป็นที่ที่ เกษตรกรทำนานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการหาที่ทำการเกษตรนะคะ เราขายยกแปลงในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่นบาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อทางทิปได้นะคะสำหรับ ลูกค้าที่มองหาพื้นที่ทำการเกษตรทำโคกหนองนาปลูกบ้านพักผ่อนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะคะ มีขอบเขตในการรางวัดชัดเจนนะคะ ตอนนี้ทิพพามาเดินดูหน้าแปลงที่ดินนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็ทำการเกษตรเหมือนกันนะคะทำนานะคะ อันนี้ที่นาของ แปลงที่ขายนะคะ เริ่มตั้งแต่นี่นะคะ มีเสาหินชัดเจนนะคะ มีรางวัด แปลงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากนะคะ หน้าแปลงที่หันไปทางด้าน ทิศใต้นะคะ ด้านหน้าก็เป็นถนนสาธารณะไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ สำหรับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดดูได้ทุกวันนะคะ เป็นพื้นที่เกษตรกรทำนานะคะ ไฟฟ้าประปา อยู่หน้าที่เลย แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ลงมาจากถนนเส้นหลักสามสี่ศูนย์โดยประมาณสามกิโลเองนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ค่ะ ทิปฝากช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ